สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดคะสบายดีกันบ่คะ นานแล้วเนาะที่กุ้งบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย แบบบ่ค่อยว่างเลยค่ะบ่มีเวลาเลยเนาะ แทบจะบ่มีเวลาเลยอะแล้วก็พอดีมื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดงานอยู่ในบ้านนะคะ กุ้งเฮ็ดงานจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ ตอนเนี้ยศุกร์ถึงอาทิตย์เนี่ยกุ้งก็ว่าง แล้วพอดีว่าช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสเปลี่ยนงานแล้วนะคะ เปลี่ยนงานแล้ว แล้วก็ มื้อนี้มาขนไม้ค่ะ มาขนไม้กับพี่นะคะ ไม้ที่มันล้มอยู่ฝั่งหนึ่งของฝั่งแม่น้ำอะค่ะพวกกุ้งก็มาตัดแล้วก็ จะตัดแล้วก็ต้องขนไปไว้นะคะ เพราะหน้าร้อนมาเนี่ยหิมะละลายหมดแล้วเนี่ย มันจะขนออกบ่ได้ใช่ไหมเขาก็ต้องมาขนตอนนี้ค่ะ แล้วก็ เอาไว้เอาไว้ไปแปรรูปอะค่ะ ไปตัดไปเลื่อยเป็นไม้แผ่นเนาะส่งเลื่อยแล้วก็เอามาไว้เฮ็ดบ้านหลังใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ผู้ช่วยที่บ่มีประโยชน์อิหยังเลย อันนี้พี่มาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ สวัสดีแฟนๆก่อนสิ นานแล้วไม่ได้ทำคลิปเลย สบายดีไหมคะ
สบายสบาย
สบายสบาย
กำลังกาย
ออกกำลังกาย โอเค โอเค Can do alone ใช่ไหม อันเนี้ย No ไปแล้ว ก็มันก็ไกลอยู่นะคะ สุดฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ลากกันไปแบบเนี้ยค่ะ เขาบ่ได้มีเลื่อนแบบที่ นั่นนะคะ พี่เป็นคนที่บ่ชอบเสียงดังใช่ไหม เขาก็ต้องลากกันแบบเนี้ยค่ะ เหนื่อยมากเลย อันนี้เป็นท่อนสุดท้ายของมื้อนี้นะคะ ก็ แต่ว่ามันมี มันมีคลิป กุ้งก็เฮ็ดคลิป ถ่ายไว้อะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปติดตามเบิ่งกันนะคะ อันตอนนี้ตามพี่ไปก่อนเนาะ ปกติกุ้งจะต้องไปอยู่ด้านหลังแกนะคะ แล้วก็ช่วยแกดึงเนาะ ไปได้บ่เนาะบัดนี้อีพ่อเอ้ย อันนี้ อันนี้ล้นแล้วค่ะ มิกา มิก้าที่ไม่มีประโยชน์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอานี่ให้ป๊าป๊าก่อนเนาะอยากกินกล้องไหมล่ะ โอ้ อันนี้บ่ได้ใส่ขากล้องนะคะ มันก็จะสั่นนะ จะสั่นนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบสิบหกสิบเจ็ดองศานะคะ เป็นช่วงบ่ายเนาะ แต่ตอนเมื่อเช้าเนี่ยลบลบประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบแปด รอเหรอ หมายความว่าไง ให้ช่วยเหรอ อ๋อ อ๋อ go on the hill เนาะ ขึ้นเนินค่ะ เดี๋ยวช่วย พูดเวีย แล้วอ่ะ โอ้ ผู้ช่วยสองคน ช่วยงานได้เยอะมากเลย ฮะ มีประโยชน์กับชีวิตมากเลยสองตัวนั้นน่ะ ฮะมีประโยชน์มาก ยูจิน เพนว่าอูจินนะตัว อาซิ อาซิ no อาซิ Very good. นั่งลงนั่งลงอาซิอาซิ